มาต่อกันที่เรื่องราวของละครกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับละครเรื่องนี้หลาย ๆ คนก็จะได้เห็นภาพผ่านทาง Instagram ของเหล่าบรรดานักแสดงเองนะคะ กับแอบรักออนไลน์เองค่ะ ซึ่งมีนี่เลยค่ะพี่แอนทองประสมนั่นเองนะคะ หลาย ๆ คนก็บอกว่าเฮ้ยช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนค่ะพี่แอนเป็นยังไงบ้างมีมันเป็นอุปสรรคหรือเปล่าสำหรับการถ่ายทำละครเรื่องแอบรักออนไลน์ งบบานปลายหรือเปล่าคะแล้วก็ถามถึงพระนางหน่อยดีกว่า คุณหมากกับคุณคิมในเรื่องเนี่ยแสดงร่วมกันก็ไม่รู้ว่าพี่แอนเนี่ย แบบว่าได้มีให้คำปรึกษาเรื่องความรักบ้างหรือเปล่าว่าสองคนนี้เนี่ยเขาหวานกันนอกจอในจออะไรกันแบบนี้หรือเปล่า ไปเจอพี่แอน พี่แอนค่ะตอบหน่อยสิ
ไม่มีค่ะไม่ไม่คือไม่ใช่ว่าไม่มีเลยแต่ว่าทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปเป็นเหมือนอย่างที่บอกเป็นผู้หญิงคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่หมากไม่ค่อยมีหรอกค่ะเพราะว่าหมากเขาเป็นผู้ชายเขาจะไม่ค่อยคุยกับแอนหรอกอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ผู้ชายมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในซีนมีเยอะแยะเลยค่ะ
นอกซีนล่ะคะพี่แอน
นอกซีนผู้จัดไม่รู้ค่ะ
แล้วอยู่ในกองผู้จัดมีเห็นบ้างไหมคะ
ไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย
แสดงว่าหวานมากเลย ที่ไม่เห็นนี่พยายามหลับตาหรือเปล่าคะพี่แอน
มองไม่เห็นตอนนั้นหันหลังอยู่มองไม่เห็น มองไม่เห็นจริงๆ อ๋อเหรอคะอะไรเงี้ยก็เขาก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันนะคะก็ เป็นมีสปิริตทำงานกันดีมากอะค่ะก็ก็เราเห็นเขายังไงมันก็เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ ก็มันจะปิดกล้องแล้วอะค่ะก็เลยต้อง speed ต้องเร่งนิดนึงแข่งกับฝนด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมีปัญหาในเรื่องของฝนฟ้าตอนนี้
มากค่ะคือคาดเดาไม่ได้เลยฟ้าเช้าก็ดูเหมือนเปิดสวยงามดีแต่บ่ายมาจากไหนไม่รู้ก้อนเบิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก็คนทำงานละครจะทำยากต่อไปต้องถ่ายในสตูดิโออย่างเดียวแล้วสงสัย
มันเกินกำหนดมาเยอะไหมตอนนี้
เกินมา หลายหลายสิบคิวค่ะก็เกินมาสองเดือนนะคะ
แบบนี้ค่าใช้จ่ายบาน
ก็มีค่ะก็ตามมาเป็นเงาตามตัวเป็นเรื่องปกติก็ถือว่าเราเราต้องรับผิดชอบไป
จะรอติดตามนะคะสำหรับละครเรื่องนี้ค่ะ เขาบอกว่ามีฉากหวานเนี่ยเยอะมากๆแอบรักออนไลน์นะคะ แล้วก็ยังมีพี่แอนร่วมแสดงด้วย แล้วก็พี่ปีเตอร์คอปเลนโดนะคะดีเจเอกกี้ด้วยต้องรอติดตามดูค่ะ